เวทมนต์นี้ทำอะไรได้นะ เอ๊ะ อะไรคือวอร์ดอ่ะ อันนี้คือเวทมนต์อะไรอ่ะยาย
ไหน
ย่า
มันคืออะไรพี่โม
พี่ก็ไม่รู้ มันคือเวทมนต์ชื่อว่าวอร์ดอะต้องไปดูใน YouTube ว่ามันคืออะไรอะ นี่จัด
ว่า
นายเคยเห็นคนแก่กรีดร้องปะ
ทำไมอะ
ดูนะ Conjuring Box
เอ๊ะ ทำงี้จะดีเหรอ
เออ ปล่อยฉันออกไปนะพวกเด็กแสบเดี๋ยวก่อนเถอะ
เออผมไม่รู้ครับผมไปนอนแล้วนะครับบ๊ายบายราตรีสวัสดิ์นะครับ
สวัสดีครับยายผมแค่ลองใช้เวท
เดี๋ยวก่อนเถอะเด็กเวรนี่ อย่าให้ถึงตอนเช้านะยายจะสาปให้เป็นกบให้ดูทั้งคู่เลย อาจจะเป็นช่วงเวลาที่จอมมารอาจจะตื่นขึ้นมาตอนที่พวกเรามาก็ได้นะ
แต่ผมอาจจะเป็นจอมมารก็ได้นะยายก็ เหมือนที่ผมบอกไงว่าถ้า
นี่ยายเคยบอกแล้วใช่ไหม ถึงหลานจะเป็นจอมมารหรือไม่เป็นน่ะยังไงความมีตัวหลานน่ะก็อยู่ที่ตัวหลานนะ ถึงว่าหลานจะเป็นจอมมารน่ะแต่ถ้าเกิดหลานทำ
โอ้ย แต่ช่วยเพื่อนข้างหลังก่อนยาย
อ่ะอ่ะ <laughs> โอเค เอาใหม่
อ่ะต่อ เฮ้ยมันขึ้นไปอีกแล้วยาย
มาอีกแล้วมาอีกแล้วยายมาอีกแล้วยาย
คิดฟูก่อนไหมคิดฟูก่อนไหม
พีฟู
อืม
ไม่มันพีฟูไม่หายพวกเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวฉันไม่ถังน้ำแป๊บนึงนะเดี๋ยวมา ไป
ไว้
แย่แล้ว
เอ้ย
โอเคจะหายไปแล้วเราทำอะไรไม่รู้เห็นพี่โม
ไม่รู้ไม่เห็นฉันไม่เห็นเรื่องนั้น
ไม่เห็น
ฉันไม่เห็นเรื่องนั้นไอ้ตาย
ไม่โมปีกมันทับอะแล้วผมไม่เห็นข้างล่างอะ
ไม่มึงก็เดินบนไอ้บนทางดิ
แป๊บนึง
ไม่เห็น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 
<laughs>
ตลกอ่ะ
วี
เอานะ
พี่หลานระวังนะอย่าไปซนสิ
pickaxe พิศวง
ขูดเลยขูดเลยมิลาดอย่าไปกลัว
นั่นใครอ่ะ
เสียงคน
นั่นใคร
เดี๋ยว
ไหนอะ เอ๊ะไม่มีใครอยู่เลยอะ
ไหนอะไม่มีใครเลย เอ้า
ยายบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปขูด
โอ้ยอุ้ยยาย
ไหนคนน่ะ
เห็นฉันไหม
อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่า นางลืมออกจากการเป็น specter
เอ้า
เหี่ยวบอกแล้วว่านางลืมกินยา
อย่าบอกนะ
หายตัวน่ะนางหายตัว
ไอต
ลืมกินนมละแป๊บ
อยู่อ่ะ
ู
นึง
ไอตู
นางรีบอย่างนี้เลยนะ
นึงนะฉันลืมกินนม เห็นฉันไหม
ทำไม damage ฉันมันไม่แรงเลยวะ
ไหนนะ
นี่ฉันเป็นผู้ใช้ไฟเหรอเนี่ยนายไม่ตื่นเต้นกับฉันเหรอฉันอุตส่าห์ค้นพบภาคของตัวเองแล้วนะ
นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่โอ้ดีใจด้วย สุดยอดไปเลย
โอ้โห ปลอมที่สุดเลยอะ มากันเถอะ บ่ม Fire bomb Fire bomb Fire bomb ข้าฉันอยากรู้จริงนะว่าเวทฉันมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ อุ้ยทำไมมันกลายเป็นไม้อะมันโดนเผา
อาจจะไปใช้เวทไม้ก็ได้นะ
วิ ฉันรู้จักนะคนที่ใช้เวทไม้อะ
เอ่อใครล่ะ
นายรู้จักรุ่นที่หนึ่งเปล่า
คาถาเซียเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่มันจะใช้อิซิซิโนซิสึแล้วก็จะออกมาเป็นแบบคาถาไม้ นายไม่รู้จักเลย
ลมเดียว
นายไม่รู้จักสินะ ที่โลกที่เรามามันมี YouTube เนอะแล้วอย่างยายอย่างเงี้ยยายก็จะชอบดูสาวน้อยในตะเกียงกล้วยย้อนหลัง
อ๋อใช่จ้ะใช่จ้ะใช่จ้ะ
อ่า
ใช่ใช่เพลงอะไรนะ
ว่าแต่
บาลาชูบาเช่ใช่ไหม
เรา แค่สามารถใช้เวทมนต์ไฟได้บ้างอ่ะ
ยายนี่พูดถึงเวทมนต์ยายดูนี่ ยายดูนะ
ว้าย
นี่ ผมได้เวทมนต์มาแล้วยาย
ผู้ยายยาย น้ำยายยายนี่น้ำ
เป็นไงยาย เมื่อกี้ไม่เป็นอะไรเกิดขึ้นยายควบคุมจิตใจ
มันเจ๋งมาก
ยายจำอะไรไม่ได้ใช่ไหมยาย
อ่ะเมื่อกี้ยายทำอะไรนะ
อ๋อยายบอกว่ายายเป็นคนที่ร้อนแรงยายก็เลยระเบิดพลังเวทมนต์ไฟมาให้ทุกคนดู
ตั้งใจทำงานทำงานกันเป็นทีมช่วยๆกัน
อุ้ย
ใครมันใส่อะไรกันอีกวะ
โอ้
ช่วยด้วยช่วยด้วย
อะไรอ่ะโอ้ยโอ้ย
อะไรอะ
โอ้ย
อะไรอะ
ไหนขึ้นเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยนางเงือกโอ้ยนางเงือก
โอ้ย
อะไร ข้างหลังข้างหลังนั่นไงเจอแล้ว
โอ้ยอะไร
โอ้ย
เจอแล้วเจอแล้วตรงนั้นอะ
โอ
นั่นอะมันมายังไงอะ
โอ้ยช่วยด้วย
้
โอ้
ไม่รู้
ยอ่ะ
โอ้ย เฮกซิโอ ใช้เวทมนต์ไม่ได้นี่ไงเรียบร้อย แกนี่มัน
โอ้ยทำไมโลกใบนี้เป็นสีชมพูแค่ให้หัวใจของเราได้รู้ ว่ารถคันนี้เป็นสีชมพู
เออตะแก่นี่ก็ เท้าหัวงูที่สุด
เอสปาริโล
โอ้โห
ฆ่ามันดิ
โอ้โลกใบนี้เป็นสีชมพูไปหมดเลย
ไปไหนแล้วล่ะ
โอ้โห
นี่
ว่าไงจ๊ะสาวๆ
อย่าเข้าไปนะมันกินคนนะ
โอ้ โอ้
ทำไมมันอืดจังอะ
โลกใบนี้เป็นสี
เรียบร้อย
โอ้ได้เลยวัดรถดา ไม่ถึงนี่หว่า
เรียบร้อยลุง จำไว้นะลุงว่า4 วัน
3 วัน
4 วัน
พลังแบบนี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะ กล้าดี
แล้วทำไม แฟรี่มันมาเต็มเลยเนี่ย
เพราะว่าเรากำลังสร้างบ้านให้เขาไง
อ๋อ อ๋อ จริงสิ
ว่าแต่นี่มิราจ
อุ้ยผิดอันเธอชอบบ้านแบบไหนอะ
มิราจมิราจ
ฮะ
วัดรถดา
โอ้ยลุงอะไรเนี่ย
เมื่อกี้ทำอะไรกับฉันไว้บอกแล้วอย่ามาลองดีกับฉัน
ยายทำไมเฮกซิโอถึงใช้กับลุงหนวดไม่ได้อ่ะ
โอ้ย
ทุกคนว่าเขาเต็มไหมนะ
เดี๋ยวว่า
ไม่รู้
นับวัน
ฟาลูดา
โอ้
โอ
โอ้้ โอ
ฉันไม่แปลกใจเลยนะว่าทำไม
้
ฟาลูดา
ถึงขอเติมเวทมนต์บ่อยๆ
นั่นสิ
แห่งดาบกระทุกวิญญาณ
ทำไมมิราจ จะฆ่าจอมมาร พรากแมรี่จากฉันไป
ก็ฆ่าฉันเลยสิ เอาเลย เวทมนต์ของนายอ่ะทำได้อยู่แล้ว
อย่านะ อย่านะจัด
ส่งอะไรทั้งนั้นอะ ผมเมื่อมาพราก คนสำคัญของฉันไป จะแก้แค้นให้แมรี่เอง
แต่พวกนายเดินทางมาด้วยกันไม่ใช่เหรอ อยู่ด้วยกันตั้งนานมิลาดไม่ใช่คนแบบนี้นะ
และสิ่งที่ฉันได้อยากรู้คือเมื่อไหร่ครูจะมา
เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ กูยืนได้แค่นี้แล้ว
เราจะออกมาเอาใหม่ขอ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 ใหม่
อ่ะต่ออ่ะพูดเอามึงออกมาเลย5 4 3 2
เฮ้ยโอ้ยร้อนร้อนเป็นบ้าเลยโอ้ย
อืม
เด็กๆของฉันหยุดเดี๋ยวนี้นะ
อะไรอะเสียงลุงชัดชาตินี่
อาจารย์
เรื่องทุกอย่างมันบานปลายเกินไปแล้ว แต่ไม่เป็นไร ทุกอย่างมีทางออกเสมอ แต่ ค่าแลกเปลี่ยนมันค่อนข้างจะแพงนะมิราสำหรับนายนะแค่นายคนเดียวเท่านั้น
มึงกูยังไม่ทันพูดอะไรเลยมึงรู้เหรอว่ากูต้องการอะไร
นั่นนี่
มาเอาใหม่5 4 3 2 1
โอ้ หยุดนะเดี๋ยว
เอิ่ม
คือชัดก็แค่ยืนอยู่ด้านหลังไม่ต้องไกลอ่ะไอ้เหี้ยพี่บัวหันหลังอยู
ไหวไหม
วิ่ง
เออ
เอา
่
ทำไม
ไหวไหม
ขยับมาเร็วมายืนตรงใกล้ๆนะโม
อ่ะ
พี่บัวก็หันหลังอยู่หรือเปล่า
อ่ะนะโมไม่เห็นหรอก
ออยทำสะท้อนอ่ะ คุณยาย
จ้าว่าไงจ๊ะ
สะท้อน
ใช
คุณยาย
่
ว่าไงจ๊ะเด็ก
คุณยายเอาปากใกล้ๆไมค์หน่อย
ๆว่าไงจ๊ะเด็ก
คุณยาย เอาปากใกล้ๆไมค์หน่อย
ๆ
ทำไมเสียงคุณยายเบาอ่ะบ้างนะ คุณยายใกล้อีกคุณยาย
กีกี้
โอเคใกล้ละโอเค ถ้าชอบคลิปเบื้องหลังแบบนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเป็นกำลังใจให้กับช่องโมคราฟด้วยนะครับ